สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัฐวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะเริ่มต้นพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของผักกันหน่อยแล้วกันผักนี่เป็นอาหารที่มีประโยชน์มากทีเดียวเราจำเป็นที่จะต้องกินเพื่อที่จะทำให้ร่างกายของเรานั้นได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนนั่นเองนะคะเราได้ยินกันเป็นประจำใช่ไหมคะได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยว่าจานข้าวที่เรากินในแต่ละมื้อเนี่ยควรจะต้องกินผักครึ่งหนึ่งอย่างอื่นครึ่งหนึ่งแล้วหลายคนก็มีความเชื่อว่าเราควรต้องกินผักสดเพื่อที่จะให้ได้ประโยชน์สูงสุด บอกไว้เลยว่าไม่ถูกทั้งหมดนะคะเพราะว่าผักแต่ละชนิดนั้นเราควรจะกินแตกต่างกันบางชนิดควรกินแบบสดบางชนิดควรกินแบบสุกถึงจะได้ประโยชน์แล้วอาหารหรือผักแบบไหนที่เราควรจะต้องกินแบบสุก ผักแบบไหนต้องกินแบบสดลองมาติดตามรายละเอียดไปด้วยกันในช่วงคนทันโรคค่ะ
สารอาหารต่างๆที่เราได้รับจากการกินผักสดๆกับผักที่ผ่านการปรุงสุกมีความแตกต่างกันแล้วแต่ชนิดของผักค่ะเพราะผักบางชนิดเมื่อปรุงสุกจะให้คุณค่าทางอาหารมากกว่าร่างกายจะดูดซึมสารอาหารเหล่านั้นได้ง่ายขึ้นแถมยังช่วยชะล้างสารเคมีหรือสารอันตรายบางชนิดที่ซ่อนอยู่ในผักได้อีกด้วยเช่นมะเขือเทศเป็นพืชที่มีไลโคปีนสูงซึ่งมีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระช่วยปกป้องเซลล์ในร่างกายลดการอักเสบและอาจช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจและโรคมะเร็งบางชนิด แครอทมีเบต้าแคโรทีนที่จัดอยู่ในกลุ่มแคโรทีนอยด์ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ร่างกายของเราสามารถจะเปลี่ยนเป็นวิตามิน เอ เพื่อช่วยในเรื่องของการมองเห็นและรักษาระบบภูมิคุ้มกันให้สมดุลแต่ถ้าเกิดต้องการรับประทานและได้รับประโยชน์จากเบต้าแคโรทีนอย่างเต็มที่แล้วก็ควรต้องกินแครอทที่ผ่านการปรุงสุกนะคะเพราะความร้อนจะไปเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของเบต้าแคโรทีนทำให้ร่างกายย่อยและดูดซึมได้ง่ายกว่าการกินแครอทแบบดิบๆค่ะ การศึกษาที่มีการตีพิมพ์ใน Journal of Food Science มีการแนะนำให้เราปรุงแครอททั้งเปลือกด้วยการต้มหรือย่างหรืออุ่นด้วยไมโครเวฟแต่หลีกเลี่ยงการทอดซึ่งจะทำให้ระดับแคโรทีนอยด์ลดลงค่ะ กะหล่ำปลีมีวิตามินซีสูงแต่ว่าต้องปรุงสุกก่อนนะคะ หลายคนนิยมกินกะหล่ำปลีดิบเป็นผักเคียงเมนูต่างๆ โดยไม่รู้เลยว่าในกะหล่ำปลีนั้น ถ้าเกิดเป็นกะหล่ำปลีดิบเนี่ยจะมีสารออกซาเลตที่จะไปจับกับแคลเซียมในร่างกายและสะสมในไต ถ้าเกิดกินมากเกินไปแล้วก็จะเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคนิ่วในไตค่ะ นอกจากนี้ในกะหล่ำปลีดิบก็ยังมีสารกอยโตรเจนที่จะไปยับยั้งการดูดซึมไอโอดีน ส่งผลทำให้ต่อมไทรอยด์ผลิตฮอร์โมนได้น้อยลง ผู้ป่วยไทรอยด์จึงไม่ควรจะกินกะหล่ำปลีดิบ แต่อย่างไรก็ตามการปรุงสุกจะช่วยลดปริมาณสารออกซาเลตและกอยโตรเจนในกะหล่ำปลีได้ค่ะ บรอกโคลีเป็นผักตระกูลเดียวกันกับกะหล่ำปลี มีน้ำตาลที่ควรต้องถูกย่อยด้วยความร้อนก่อน จึงจะไม่ก่อให้เกิดอาการท้องอืด และในบรอกโคลีดิบก็ยังมีฮอร์โมนบางชนิดที่เป็นตัวกระตุ้นความเสี่ยงโรคไทรอยด์ แต่เจ้าฮอร์โมนที่ว่านี้จะถูกย่อยสลายไปเมื่อโดนความร้อน ดังนั้นบรอกโคลีจึงจัดเป็นผักอีกชนิดหนึ่งที่กินดิบมากๆ อาจจะก่อให้เกิดโทษได้นั่นเองค่ะ ถั่วฝักยาว เป็นผักที่มีสารเคมีกำจัดศัตรูพืชตกค้างในปริมาณที่สูงมากนะคะ การกินถั่วฝักยาวดิบจะเพิ่มความเสี่ยงในการรับสารปนเปื้อนสู่ร่างกาย ส่งผลทำให้ท้องเสีย คลื่นไส้ อาเจียน นอกจากนี้ก็ยังมีสารเลคตินที่อาจทำให้เกิดอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ และท้องเสียได้ ดังนั้นเราจึงควรต้องนำเอาถั่วฝักยาวไปผ่านความร้อน เพื่อลดปริมาณสารเคมีต่างๆลงถึงจะปลอดภัยกว่าค่ะ หน่อไม้ฝรั่ง การปรุงหน่อไม้ฝรั่งด้วยความร้อนสามารถจะเพิ่มระดับกรดที่มีชื่อว่าฟีนอลิก สารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ และลดความเสี่ยงในการเกิดโรคเรื้อรังต่างๆ แล้วในขณะเดียวกันนะคะ ความร้อนก็ยังช่วยทำลายผนังเซลล์ของพืช ส่งผลทำให้ร่างกายของเราดูดซึมวิตามินชนิดอื่นๆ เช่น วิตามิน เอ วิตามิน อี ได้ดีขึ้นด้วยค่ะ ถั่วงอกเป็นผักอีกชนิดหนึ่งที่มีการปนเปื้อนของแบคทีเรียซาโมเนลลาและอีโคไล อีกทั้งยังมีสารโซเดียมซัลไฟต์ซึ่งถือเป็นสารฟอกขาว สารรักษาความสดของถั่วงอก ถ้าหากผู้บริโภคมีอาการแพ้สารชนิดนี้ หรือกินถั่วงอกดิบมากเกินไป ก็อาจทำให้เกิดอาการคลื่นไส้ หายใจขัด ความดันโลหิตต่ำ และปวดท้องได้ แต่ถ้าเกิดนำถั่วงอกไปปรุงสุก จะช่วยทำลายเชื้อแบคทีเรีย และสารฟอกขาวได้ค่ะ
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวค่ะ ในวันพรุ่งนี้น่าจะเป็นวันหยุดของใครหลายหลายคน วางแผนท่องเที่ยวกันหรือยังคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้มีการวางแผนการท่องเที่ยว วันนี้ขอแนะนำเลย ยังไงก็ตามตอนนี้ยังคงอยู่ในช่วงของเทศกาลปีใหม่ ดังนั้นพาไปเที่ยวที่เสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับตนเองและคนที่คุณรัก รวมถึงคนในครอบครัวหน่อยแล้วกันค่ะ จะชวนคุณผู้ชมไปกราบสักการะขอพร พระพุทธรูปเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยา รวมถึงยังจะได้มีโอกาสไปกราบสักการะขอพรสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชด้วย วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปกันที่วัดอินทารามวรวิหาร ที่หลายๆคนเรียกว่าวัดบางยี่เรือนะคะ วัดแห่งนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่ถนนเทิดไทยย่านตลาดพลูค่ะ บรรยากาศที่นั่นเป็นอย่างไร ติดตามไปด้วยกันในช่วงคนเที่ยวเป็นค่ะ
วัดอารามหลวงที่สำคัญแห่งนี้เดิมทีมีชื่อเรียกกันของคนในพื้นที่ฝั่งธนบุรีว่า บางยี่เรือใต้ คนในปัจจุบันอาจจะไม่คุ้นหู แต่ถ้าบอกว่านี่คือวัดอินทารามวรวิหารแล้วก็รู้จักกันโดยทั่วไปอย่างแน่นอนครับ
วัดอินทารามวรวิหารนี้ครับมีความสำคัญมากมายครับทั้งเรื่องราวของสถาปัตยกรรมในวัดนะครับและก็เรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ชัดเจนของชาติไทยเราด้วยนะครับเพราะที่นี่เป็นวัดประจำของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือว่าองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั่นเองครับ
ความสำคัญของวัดอินทารามวรวิหารแห่งนี้ นอกเหนือจากการเป็นศาสนสถาน ยังเป็นวัดประจำของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั่นเอง ในอาณาเขตภายในวัดล้วนแต่มีเรื่องราวของพระองค์ท่านอยู่แทบทั้งหมด มีทั้งสถานที่ปฏิบัติธรรมของพระเจ้าตากสินมหาราช พระแท่นบรรทม จนไปถึงพระเจดีย์ประดิษฐานพระบรมอัฐิของพระองค์และพระอัครมเหสี รวมไปถึงพระอัฐิของพระมารดาของพระองค์ด้วย
ส่วนตรงนี้ก็คือโบสถ์มหาอุดหลังแรกของวัดอินทารามวรวิหารนะครับคุณผู้ชมซึ่งสันนิษฐานว่าสร้างมาแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับแล้วก็เป็นโบสถ์ที่สมัยนั้นนะครับพระเจ้าตากสินนะครับได้มีการทำพิธีปลุกเสกต่างๆก็ใช้ในโบสถ์แห่งนี้ครับเพราะเป็นโบสถ์มหาอุดและก็ที่สำคัญครับยังมีพระประธานถึง ยี่สิบห้า องค์นะครับถือว่าเยอะมากนะครับด้านในนี้ครับแต่ตอนนี้เขากำลังบูรณะ ปฏิสังขรณ์อยู่นะครับตอนนี้ก็เลยอาจจะไม่สะดวกกับการเข้ามากราบไหว้แต่ว่านี่คือโบสถ์มหาอุดหลังแรกหลังเดิมของที่วัดอินทารามวรวิหารนะครับ
ฝั่งด้านหน้าของวัดก็ยังมีกุฏิมหาอุดอีกสี่หลังที่มีความสำคัญและมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก อย่างหลังแรกก็เป็นที่ประดิษฐานของพระนอนตะแคงซ้าย ผู้คนมักจะมาขอพร ไม่ว่าเรื่องไหนเรื่องร้ายเรื่องใดจะกลับกลายเป็นดีว่ากันอย่างนั้นนะครับ และก็แน่นอนว่ามีพระบรมรูปของพระเจ้าตากสินมหาราชทรงม้า ที่ใครๆต่างแวะเวียนเข้ามากราบสักการะขอพร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องหน้าที่การงาน ว่ากันว่าได้สมใจกันยิ่งนักครับ
และนี่คือบรรยากาศและเรื่องราวของวัดอินทารามวรวิหารที่เราเก็บมาฝากกันนะครับในช่วงของคนเที่ยวเป็นครับสัปดาห์หน้าครับจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันอีกนั้นอย่าลืมติดตามนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อยากมีคนนิยมชมชื่น อยากมีชื่อเสียงโด่งดัง มาขอพรวัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหารกันค่ะ ตามความเชื่อโบราณนะคะที่กล่าวเอาไว้ว่าการมาขอพรไหว้พระที่วัดระฆังจะโด่งดังเหมือนการตีระฆังนั่นเองค่ะ ใกล้วันหยุดสุดสัปดาห์แล้วนะคะ พาทุกท่านมาสักการะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อยิ้มรับฟ้าที่งดงามมากๆค่ะ อายุเก่าแก่ตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า จุดแรกที่อยากจะแนะนำนะคะเมื่อมาวัดระฆังโฆสิตาราม ต้องมาสักการะขอพรพระประธานหลวงพ่อยิ้มรับฟ้าในพระอุโบสถ จากนั้นค่อยไปสักการะขอพรสมเด็จพระพุทธาจารย์โตหรือหลวงปู่โต ขอพรได้ตามที่ปรารถนา ซึ่งตามความเชื่อโบราณนะคะ เชื่อว่าใครที่เจ็บไข้ได้ป่วย มาขอพรหลวงปู่โตนะคะ ก็จะทำให้อาการเจ็บป่วยทุเลาเบาบางลง และที่เป็นไฮไลท์นะคะ ที่เชื่อว่าหลายคนยังไม่รู้ นั่นคือถ้าใครที่เดินมาด้านหลังของวัดระฆังนะคะ จะมีบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ เล่าขานกันมานานมากค่ะว่าบ่อน้ำมนต์นี้ หลวงปู่โตได้อธิษฐานจิตคาถาไว้ในแผ่นหิน ก่อนที่จะโยนลงไปในบ่อน้ำมนต์ ซึ่งน้ำในบ่อน้ำมนต์นี้นะคะ มีต้นเชื้อมาจากพลังอำนาจจิตของหลวงปู่โตปลุกเสกเอาไว้จนปัจจุบัน แม้ผ่านระยะเวลาอันยาวนานกว่า สองร้อย ปีค่ะ ความมหัศจรรย์ของบ่อน้ำมนต์นี้คือน้ำไม่เคยแห้งเลยค่ะ บ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นี้สำหรับใครที่อยากจะมาบูชาน้ำมนต์ พระครูโคสิตธรรมนิเทศกล่าวว่าให้ตั้งจิตให้เป็นสมาธิ สวดพระคาถาชินบัญชร จากนั้นอธิษฐานจิตขอพรจากหลวงปู่โต และขอฝากถึงญาติธรรมที่เข้ามารับน้ำมนต์นะคะ ขอให้ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาดเป็นอย่างดี ห้ามทิ้งขวดน้ำ ขยะ ถุงพลาสติก หรือห้ามโยนเศษเหรียญลงไปในบ่อน้ำมนต์เด็ดขาดค่ะ
นะแต่เดิมในวัดนี้ชื่อวัดบางหว้าใหญ่ เป็นวัดโบราณสมัยอยุธยา นะแล้วก็มีคู่กันอีกวัดหนึ่งก็คือวัดบางหว้าน้อย นะก็คือวัดอมรินทร์ใกล้ๆโรงพยาบาลศิริราช ภายหลังมาวัดบางหว้าใหญ่เนี่ยมีการขุดค้นพบระฆัง ว่ากันว่าเป็นระฆังเสียงดี ซึ่งปัจจุบันนี้ถูกนำไปประดิษฐานอยู่ที่หอระฆังที่ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม บ่อน้ำมนต์เนี่ยก็คือเป็นบ่อน้ำโบราณ จริงๆแต่เดิมนะไม่ใช่ชื่อไม่ใช่ว่าเรียกว่าเป็นบ่อน้ำมนต์หรอกเป็นบ่อน้ำที่เจ้าคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตท่านใช้เป็นสำหรับน้ำ ดื่ม น้ำสงก็คือน้ำอาบน้ำใช้ต่างๆเพราะว่าโบราณมันสะอาดสะอ้านไม่ใช่ปัจจุบันนี้นะ นอกจากนั้นก็ยังมีรูปหล่อสมเด็จ โต ที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาถ้าหากว่าเราจะมีโอกาสไปกราบไหว้
ก็น่าจะเป็นสิริมงคลนะคะ ไม่ว่าจะดื่มอาบพรมศีรษะ ปะพรมบ้านเรือนก็น่าจะได้หมดเพราะเป็นบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ก็น่าจะดีทุกอย่างนะคะพี่เอ่อจริงๆแล้วอ่ะมันมันก็จะเป็นแบบเหมือนกับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ ไม่ค่ะเดี๋ยวนี้เด็กวัยรุ่นก็เข้าวัดเยอะถือศีลเยอะปฏิบัติธรรมเยอะเท่าที่ทิพย์ไปนะคะเดี๋ยวนี้เจอวัยรุ่นเยอะเลยเนื่องจากโซเชียลด้วยนี่แหละพี่มีส่วนเยอะมากใช่ค่ะไปไปเดี๋ยวนี้ไม่ได้มีแต่คนแก่แล้วนะคะวัยรุ่นเอยดาราเอยบางทีเขาตามเขาตามพวกเน็ตไอดอลดาราอย่างเงี้ยเยอะมากที่เจอค่ะ
เอ่อมีเพื่อนเคยมาไหว้ค่ะรอบนี้มาครั้งที่สองที่แบบเคยมาแต่ว่ารู้จักวัดระฆังอะมานานแล้วแล้วก็ทุกเทศกาลปีใหม่อะคือจะมาสวดคาถาชินชินบัญชรที่โบสถ์อยู่แล้วครั้งละปีละเก้ารอบก็คือสวดเก้าจบ เหมือนคล้ายๆว่าจริงๆแล้วมันขึ้นขึ้นอยู่กับความเชื่อเนาะแต่สำหรับเราเราก็รู้สึกว่าเราแค่สบายใจแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็ นับถือพระอาจารย์โตแบบเอ่อทุกคนน่ะเราว่าส่วนใหญ่ประชาชนทั่วไปก็กราบไหว้ท่านอยู่แล้ว
สำหรับใครที่อยากมาทำบุญขอพรหลวงปู่โต และรับน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ มาได้ทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา วัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหาร ถนนอรุณอมรินทร์ แขวงศิริราช เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานครค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวค่ะ เช่นเคยนะคะ ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามสถานการณ์ข่าวที่น่าสนใจ รวมถึงเทรนด์อะไรในโลกใบนี้ที่เราไม่ควรพลาดติดตามไปด้วยกันในช่วงสถานการณ์ข่าวรอบวันค่ะ
นางสาวสุภมาศอิสระภักดี รัฐมนตรีว่าการการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม จัดแถลงงาน อว for Kids วันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชวนเด็กๆมาเปิดโลกการเรียนรู้ก้าวสู่อนาคตด้วยกัน สอดคล้องกับคำขวัญที่ว่าทุกโอกาสคือการเรียนรู้ พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง ซึ่งมีกิจกรรมที่เน้นให้เด็กมีส่วนร่วมและลงมือทำ ทดลองประดิษฐ์คิดค้นและหาคำตอบ รวมทั้งได้เรียนรู้และปลูกฝังให้มีความรักในวิทยาศาสตร์ จะได้เป็นบันไดสำคัญที่จะช่วยให้เด็กและเยาวชน สามารถปรับตัวก้าวสู่โลกแห่งอนาคตได้ และยังมีของขวัญให้เด็กๆกว่า ห้าหมื่น ชิ้น ปีนี้พิเศษจัดงาน สาม สถานที่ได้แก่กระทรวงอว ถนนโยธี วันที่ สิบถึงสิบเอ็ด มกราคม ศูนย์การค้าเดอะสตรีทรัชดา วันที่ สิบเอ็ด มกราคม และองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ คลองห้า จังหวัดปทุมธานี วันที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิเลิศภูริวัชระ อธิบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับ World Economic Forum เปิดรายงาน Future of Jobs สองพันยี่สิบห้า เสนอแนวทางการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในตลาดแรงงานทั่วโลกในอีก ห้า ปีข้างหน้า จากการสำรวจ หนึ่งพัน บริษัท ครอบคลุมพนักงาน สิบสี่ ล้านคนใน ยี่สิบสอง อุตสาหกรรม จาก ห้าสิบห้า ประเทศทั่วโลก พบว่าเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมพลิกโฉมตลาดแรงงาน โดยอาชีพจะหายไป เก้าสิบสอง ล้านตำแหน่ง และจะเกิดงานใหม่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านตำแหน่ง เป็นการเติบโตสุทธิร้อยละเจ็ด หรือ เจ็ดสิบแปด ล้านตำแหน่งทั่วโลกปัจจัยสำคัญที่เปลี่ยนแปลงตลาดแรงงานประกอบด้วยการพัฒนาด้าน เอ ไอ และหุ่นยนต์ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ความผันผวนทางเศรษฐกิจ การเปลี่ยนแปลงด้านประชากร และการแบ่งแยกทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม สองในห้าของทักษะที่มีอยู่จะถูกเปลี่ยนแปลง โดยทักษะสำคัญที่คนไทยต้องพัฒนา ได้แก่ทักษะ เอ ไอ และ Big Data การคิดวิเคราะห์ การคิดสร้างสรรค์ และความปลอดภัยทางข้อมูล พร้อมเสนอกลยุทธ์ได้แก่ การเปลี่ยนแปลงและเพิ่มทักษะให้แก่บุคลากร การสรรหาผู้มีทักษะใหม่ การยกระดับกระบวนการทำงานด้วยระบบอัตโนมัติ และการส่งเสริมไม่ให้ยึดติดกับการทำงานแบบบทบาทเดิมๆ
ดังนั้นเนี่ยนะครับ เอ ไอ ในยุคปีนี้เราต้องการคนที่ไม่ได้แค่ความรู้เรื่อง เอ ไอ แต่เราต้องการคนที่ skillful เอ ไอ นะครับ แล้วก็ plus sustainability เข้าไป นะแล้วขณะเดียวกันนะครับ อาชีพใหม่ที่เกิดขึ้นในปีนี้ก็จะเป็นเรื่องของ เอ ไอ นะ Cyber Security มากขึ้น วันนี้ต้องกลับไปถามท่านที่ฟังอยู่ทั้งหมดนะครับ ในบริษัทของท่านมีตำแหน่งเหล่านี้บ้างหรือยังนะครับ และตำแหน่งเหล่านี้นะครับไม่ได้เป็นเรื่องของเทคโนโลยีแต่เพียงเดียว เรามองไปเรื่องของความยั่งยืนนะครับ เทคโนโลยีเป็นระยะสั้นครับ แต่การนำเทคโนโลยีอะไรก็ตามนะครับในระยะยาวต้องไม่มีผลกระทบในเชิงของทางด้านลบ เมื่อไหร่ลบมากกว่าบวก อันนั้นอยู่ไม่ได้ครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะครับมีสิ่งใหม่สามารถทดแทนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อันเก่าก็อยู่ไม่ได้เช่นกัน วันนี้นะครับในอนาคตสิ่งที่เกิดขึ้นเราต้องการคนที่มีทักษะทางด้าน sustainable เอ ไอ นะครับมองเรื่องของนวัตกรรมนะครับพร้อมกับความยั่งยืน และได้ความยั่งยืนไม่ได้เป็นเรื่องของแค่นะครับสิ่งแวดล้อมแต่เป็นเรื่องของการเข้าใจโลกและก็ทำให้ตัวเองนะครับ
การประชุมสภากรุงเทพมหานครสมัยประชุมสามัญสมัยแรกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนายวิพุธ ศรีวะอุไร รองประธานสภากรุงเทพมหานครคนที่หนึ่งเป็นประธานโดยมีกระทู้ถามสด สาม เรื่องได้แก่ การแก้ไขปัญหาจราจรในกรุงเทพมหานคร ความพร้อมในการให้บริการของศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติบางมด และความคืบหน้าในการย้ายสำนักงานเขตธนบุรี ขณะที่นายสุทธิชัยวีระกุลสุนทร สมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตจอมทอง เสนอต่อที่ประชุม ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งพัฒนาคุณภาพนักเรียนในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครให้อ่านออกเขียนได้ โดยพบว่านักเรียนอ่านหนังสือไม่ออกและไม่คล่องถึงร้อยละ สิบหกจุดสี่สาม มาจากการขาดแคลนครูและเนื้อหาของหลักสูตร ซึ่งนายชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจะเร่งนำปัญหาทั้งหมดไปแก้ไขโดยเร็ว
คุณผู้ชมค่ะข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพและสิ่งที่คุณผู้ชมสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้แล้วมีประโยชน์มากๆแบบนี้เนี่ยติดตามกันได้เป็นประจำจากรายการคนหลังข่าวซึ่งเราก็มีหลากหลายแพลตฟอร์มนะคะทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ในขณะที่หน้าจอของ TNN ช่อง สิบหก ค่ะพบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นัดและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ